อีเจี๊ยบบอกสาเหตุที่หายไปเพราะน้ำท่วมปอดเส้นเลือดหัวใจตีบไตวายติดเชื้อในกระแสเลือดต้องนอน ICU 20 วัน ใครคิดถึงอีเจี๊ยบบ้างคะ คอมเมนต์มาหน่อย อีเจี๊ยบเลียบด่วนได้ออกมาโพสต์สาเหตุที่ตัวเองหายหน้าหายตาไป ก็เพราะว่าตอนแรกมีอาการหายใจไม่อิ่ม นึกว่าตัวเองเป็นกรดไหลย้อน ตามประสาคนไม่ใส่ใจสุขภาพ แต่พอวันที่ 2 หายใจไม่ออกต้องหายใจทางปาก เหนื่อยมากนอนราบไม่ได้ จึงไปโรงพยาบาล หมอตรวจว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะน้ำท่วมปอด และมีเส้นเลือดหัวใจตีบถึง 3 เส้น ต้องรักษาโดยการทำบอลลูน หลังจากที่รักษาเนี่ยอีเจี๊ยบก็มีอาการน้ำท่วมปอดมาตลอด เพราะยังกินน้ำเยอะกินเค็มอยู่ จนถึงวันที่อีเจี๊ยบต้อง admit ICU นอนไม่ได้สติ 20 วัน เพราะไตวายค่าตับสูงและติดเชื้อในกระแสเลือดค่ะ เส้นเลือดหัวใจตีบเนี่ยมักเกิดในคนที่กินหวานกินมันสูบบุหรี่มีโรคประจำตัวไม่ดูแลสุขภาพทำให้หัวใจขาดเลือดกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรง หัวใจเต้นผิดจังหวะทำให้หัวใจสูบฉีดเลือดได้ไม่ดี เลือดคั่งในปอดทำให้น้ำท่วมปอด แม้จะรักษาโดยการบอลลูนไปแล้ว แต่ถ้ายังกินน้ำเยอะกินเค็มอยู่ ก็ทำให้หัวใจทำงานหนักน้ำท่วมปอดซ้ำได้ ไตกรองน้ำเยอะขึ้นก็ทำให้ไตวาย พอภูมิตกก็ทำให้ติดเชื้อในกระแสเลือดตามมาค่ะ อีเจี๊ยบเลยออกมาแชร์เรื่องราวนี้เพื่อให้ทุกคนดูแลสุขภาพให้ดีค่ะ